สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่นัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะครับ หรือนัดยนต์ตะกิจจังหวัดอุดรธานี เช้าวันนี้อากาศเย็นๆนะครับ อากาศเย็นๆ ต่ำกว่า ยี่สิบ องศานะฮะที่อุดรนะครับ อากาศเย็นๆกำลังนอนสบายนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเลยครับกลางวันร้อน กลางคืนหนาว <laughs> กลางวันสามสิบกว่าองศานะฮะสามสิบสอง สามสิบเอ็ดองศานะฮะก็ ค่อนข้างจะร้อนพอสมควรนะครับตกเย็นมาก็เหลือไม่ถึงยี่สิบองศานะ <laughs> อากาศเย็นๆอากาศเปลี่ยนแปลงนะฮะ ช่วงเช้าๆก็อากาศสบายๆนะครับบรรยากาศสบายๆนะครับ ช่วงต้นเดือนนะครับช่วงนี้นะฮะเป็น ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะ ก็ลูกค้าเข้ามาก็ช่วงเช้าๆนะครับก็มีอาการหลากหลายนะครับ หลายๆอาการนะครับมีหลายๆเสียง ที่ต้องให้หานะฮะ ช่างนัดเป็นช่างหาเสียงนะฮะ <laughs> ช่างหาเสียงนะครับไม่ใช่นักการเมืองหาเสียงนะช่วงเช้าๆก็มีหลากหลายไม่ซ้ำกันนะครับ แต่ละวันแต่ละวันไม่ซ้ำกันก็ ดูแลกันไปนะครับทุกอาการนะครับทุกอาการทุกเสียง ไม่ได้เก่งนะแต่มีความพยายามสูงนะ <laughs> ไม่ได้เก่งแต่มีความพยายามสูงนะครับ เสียงอะไรไหมหาก็หานะครับบางทีก็หาทั้งวันเสียงเดียวนะฮะเสียงจิ้งหรีดนะฮะ <laughs> วันนี้ก็เช่นกันนะครับมี โตโยต้า วีโก้ เข้ามานะครับ เสียง แอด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 เวลาเลี้ยวนะเวลาเลี้ยวพวงมาลัยนะครับจอดเฉยๆก็ดังนะอ่าอย่างนี้หาง่ายนะครับอย่างนี้หาง่าย ซึ่งลูกค้าจะเจอบ่อยๆนะครับคนใช้รถจะเจอบ่อยๆนะเจอเกือบทุกคันนะครับลักษณะเสียงนี้นะ เกือบทุกคัน เบื้องต้นนะครับมีลูกหมากปีกนกล่างนะครับเสียงนี้จะมาจากลูกหมากปีกนกล่างนะครับ รถรุ่นใหม่ๆชอบดังนะครับ เพราะลูกหมากเขาจะกลับกันนะครับกับรถรุ่นเก่านะครับ รถรุ่นใหม่ๆก็คือ ดี แม็ก วีโก้ นะครับ มี ดี แม็ก วีโก้ Titan Ford Ranger นะครับ Ford Ranger รุ่นใหม่ๆพวกโปรเนี่ย พวก Titan โปรทั้งหลายนะฮะ ลูกหมากจะแกนจะคว่ำลงนะครับ แกนจะคว่ำลง อาการนี้ก็ จะมาจากลูกหมากมันเก่านะลูกหมากมันเก่าหมดอายุนะครับ หมดอายุหรือลูกหมากเสียนั่นแหละฮะครับ จะเสียงดังนะครับเพราะจระบีมันแห้งนะฮะ โตโยต้าวีโก้คันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มาด้วยอาการเสียงดังเวลาเลี้ยวแอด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 นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ ฟังเสียงแล้วก็ ถอดซ่อมได้เลยนะฮะตัวนี้นะฮะ พบกับการทำงานช่วงเช้าเช้า ต้นเดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับกับ โตโยต้าวีโก้นะครับ นี่นะครับฟังเสียงนะ น่าจะได้ยินชัดนะครับ จริงๆจะเสียพร้อมกันนะครับทั้งสองข้างนะครับ นี่คือเวลาเลี้ยวพวงมาลัยนะครับสังเกตล้อนะ สังเกตล้อ เวลาหมุนพวงมาลัยจะมีอาการเสียงดัง นี่ครับเสียงนี้นะฮะวันนี้มาแก้ไขปัญหาเสียงนี้กันนะครับ มาซ่อมปัญหาเสียงนี้กันเลยนะฮะวันนี้นะครับลูกหมากปีกนกล่างสองข้างนะครับวีโก้นะฮะ
หลบแล้วหลบแล้ว
ไปเอกไปเอกอ่ะ เอกถอดวัฒนัทได้มั้งกัน พอพอพอ อาตรงเข้ามา โอเคพอ อาการนี้ไม่ต้องขึ้นลิฟต์ก็ได้นะครับถอดข้างล่างนะครับถอด ใช้ตะเข้ขาค้ำแล้วก็ถอดได้เลยนะ เพราะตัวนี้มันติดปีกนกนะก็ถอดปีกนกยกออกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวนะมาดูฝั่งขวาถอดแล้วนะครับ มาดูฝั่งขวาถอดเรียบร้อย สาเหตุอาการพวกนี้นะครับถ้าเวลาเราเลี้ยวพวงมาลัยถ้ามันดังนะครับก็มีสองอย่างก็คือ คันชักตัวนี้กับลูกหมากปีกนกบนล่างนะ ส่วนมากจะดังนะครับส่วนมากจะดังเวลาเราเลี้ยวนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือ ลูกหมากหมดทุกตัว จะทำงานพร้อมกับพวงมาลัยหมดนะครับเวลาเราเลี้ยวพวงมาลัย ลูกหมากจะทำงานหมดพร้อมกันนะครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าตัวไหนจะทำงานมากน้อยแค่นั้นเองนะ แต่ระยะส่วนมากระยะการเลี้ยว เยอะที่สุดพร้อมกับลูกพวงมาลัยก็คือลูกหมากปีกนกล่างนะครับ ลูกหมากปีกนกล่างพอ จระบีมันแห้งนะครับ เหลือแต่เหล็กกับเหล็กเบียดกันนะฮะก็จะดังนะครับไม่มีจระบีหล่อเลี้ยงนะครับ คันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่ถอดออกมาแล้วนะครับถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ บูชปีกนกใช้ได้นะครับบูชปีกนกยังดีอยู่ บูชปีกนกดีอยู่ แต่ที่แน่ๆก็คือตัวนี้ แต่ตัวนี้ด้านขวาไม่ดังแรงนะครับไม่ดัง แต่ก็อายุการใช้งานก็พอๆกันนะครับอืมพอๆกัน แต่ด้านซ้ายจะดังแรงนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูด้านซ้ายกันอีกทีหนึ่งตอนที่ถอดออกมาเสร็จนะครับ ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งข้างซ้ายและข้างขวานะครับ ถอด อันนี้เบอร์สิบเก้านะครับตัวนี้เบอร์สิบเก้านะครับถอดยกออกมาแล้วก็ มาถอดข้างนอกก็ได้นะครับอย่างนี้นะ อย่างนี้นะฮะมาถอดข้างนอกก็ได้นะ ถอดตัวนี้ง่ายที่สุด สองตัวนี้ฮะเบอร์สิบเก้า ใช้บล็อกเบอร์สิบเก้า โยกด้วยครับ โยกได้ป่ะเนี่ย หนักอึ้ง เดี๋ยวจะแกะยางดูก่อนนะ แล้วมันแทงมือของนะครับ
โอ้เปิดฟังอีกแล้วดังเอียดอาดเอียดอาด
เออ เดี๋ยวจะแกะยางพิสูจน์นะ
ได้เบิ่งง่ายบ่เนาะ
ตามที่วิเคราะห์จะเป็นยังไง
ผู้บ่าวม่อนหน่อยได้เบิ่งง่ายบ่เนาะ
มาแกะยางพิสูจน์กันนะครับอาการเสียงดัง นี่ ยังไงครับ
สองข้างเลยบ่
ทางเดียวสองขางเลยก็ได้ถอดอยู่แล้ว แกนดำปีนะฮะก็คือสนิมมันกินนะครับ มันหนักก็จริงนะครับมันมัน มันเนืดอยู่มันทำงานอยู่เพียงแต่ว่าจระบีข้างในมันแห้งนะครับ ก็เลยทำให้มันเสียงดังนะ นี่คืออาการของเสียงดังเวลาเราหมุนพวงมาลัยเลี้ยวนะ แต่ก็มีหลายๆอย่างนะครับไม่ใช่เฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นตัวนี้นะ แต่นี่คืออาการมันดังแล้วเราวิเคราะห์ออกมา แล้วเราเช็คออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับว่ามันเป็นเพราะลูกหมากตัวนี้นะ บางทีหมุนพวงมาลัยดังก็จะมาจากราวแหลกก็มีนะ หลายๆอย่างนะครับ แต่เคสนี้ก็คือ ลูกหมากปีกนกล่างนะครับก็เปลี่ยนพร้อมกันเลยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ โอเคครับ ยกเอาเลย อัดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รวดเร็วทันใจว่องไวเมื่อกี้เข้าไปถ่ายอีกคันหนึ่งอยู่นะก็ เดินกลับมาอัดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลูกหมากปีกนกล่าง วีโก้ โอเคไปปิดล็อกเข้าไป จะมีปิดล็อกอยู่ตรงนี้นะตรงตรงตูดนะ พอเข้าไปได้เลย
ไป
โดยช่างมอน ช่างผู้ทำงานนาน เอาไปเลือกสุดเลยปัก วีโก้คันนี้มีลูกหมากปีกนกสองตัวนะฮะ ปีกนกล่างนะครับ งบจำกัดนะฮะ <laughs> เอาเฉพาะเสียงดังนะเอาเฉพาะเสียงดัง เสียงดังหายก็คือจบนะคันนี้ อัดลูกหมากเข้าไป อัดให้บินล็อกต่อเข้าไปได้นะครับเดี๋ยวบินล็อกต่อไม่ได้ถ้าอัดไม่สุดนะ ถ้าอัดไม่สุดบินล็อกจะต่อเข้าไปไม่ได้นะขอบต่อเข้าไปไม่สุดครับ เรียบร้อยทั้งสองตัวนะฮะ ใส่ปินล็อกแล้วนะฮะตัวนี้ปินล็อกนะครับ ใส่ปินล็อกล็อกเอาไว้นะฮะ โอเคเรียบร้อยจะใส่ยางก็จบแล้วนะฮะ ใส่รถได้เลยนะครับมาถึงโตโยต้าวีโก้คันนี้นะฮะ ลูกหมากปีนกออกมาเรียบร้อยอ่าเสร็จออกมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอัดบูทปีกเฮ้ย อัดลูกหมากปีกนกออกมาเรียบร้อยหมดแล้วนะทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวประกอบใส่รถได้เลยนะ รับประกันว่าหายเงียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองคันนะฮะทั้งสองคัน วีโก้กับ ฟอร์เรนเจอร์คันนี้นะที่ไม่ขึ้น ที่ไม่ขึ้นลิฟต์เพราะว่า เราสามารถถอดข้างล่างได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ลิฟต์นะฮะ เพราะว่าลิฟต์ต้องรอเผื่อรถคันที่มันหนักๆนะ คันที่มันหนักๆที่ต้องใช้ลิฟต์นะครับเดี๋ยวลิฟต์ไม่ว่างนะครับ เดี๋ยวจะมาขึ้นลิฟต์รอไม่ได้นะครับเพราะว่า ลิฟต์มีน้อยนะ ลูกค้าก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกนะแต่ ลิฟต์มีน้อยนะ <laughs> เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับมาอีกทีหนึ่งใส่ล้อแล้วนะฮะ ลูกหมากปีกนกล่างสองตัวนะครับตัวนี้ต้องถอด ทั้งปีกนกออกมานะครับ อย่างที่ ให้เห็นนะครับอย่างที่ถ่ายให้เห็นนะครับ ต้องถอด ทั้งปีกนกออกมามาอัดข้างนอกนะครับง่ายที่สุดนะฮะ ง่ายที่สุดไวที่สุดถ้าตอกอยู่ข้างในนะฮะ ถ้าใช้เครื่องอัดอยู่ข้างในเราไม่มีเครื่องอัดนะครับไม่มีเครื่องอัดข้างในนะครับถอดปีกนกออกมาเลยนะฮะ ประกอบเข้าไปแล้วนะฮะเรียบร้อยทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะ เดี๋ยวใส่ล้อด้านขวาเสร็จแล้วก็ลงมาวิ่งลองได้เลยนะครับ เงียบกริบเงียบกริบแน่นอนประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววิ่งลองดูนะ โยกลองดูวิ่งลองดู เรียบร้อยครับเรียบร้อย หายแล้วนะครับเมื่อกี้ แค่หมุนพวงมาลัยก็ดังแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้หายแล้วนะครับ เงียบกริบครับเงียบกริบอ่าหมุนพวงมาลัย หมุนพวงมาลัยดู จับเครื่องหมุนพวงมาลัยมันดูป่ะนะ อ่าหมุนพวงมาลัย เงียบกริบครับเงียบกริบข้างซ้ายอ่าฟังใกล้ๆก็ได้นะอ่าหมุน หมุน อ่าเงียบกริบ นี่แหละครับคือสาเหตุนะฮะคือสาเหตุของการดังเวลาเลี้ยวพวงมาลัยนะครับสำหรับรถวีโก้คันนี้นะฮะเรียบร้อยเรียบร้อย แค่นี้จบนะฮะเรียบร้อยเลยนะครับ สำหรับวีโก้คันนี้ ส่งงานได้เลยครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ อาการที่เวลาเลี้ยวมันดังนะครับ มันดังมา จากข้างล่างนะครับ เวลาเลี้ยวพวงมาลัยนะครับ อย่าไปเจาะจงว่าเป็นที่ราวแหลกนะครับ เพราะว่าราวแหลกน้ำมันโอกาสจะดังแบบนี้ยากนะครับ ยากมากนะฮะ นอกจากลูกปืนปลายแกนแหลกมันเสียนะมันแตกนะ ดังแต่ไม่ได้ดังแบบนี้นะแต่ถ้าเวลาเราเลี้ยวมันดังตามพวงมาลัยนะครับ ดึงพวงมาลัยดังแอดเลี้ยวพวงมาลัยดังแอดแอดแอดตามมือนะฮะ นั่นคือ มาจากลูกหมากปีกนกล่างนะครับ นี่คือสาเหตุนะสาเหตุหลักๆนะครับ เพราะว่าลูกหมากปีกนกทั้ง ถ้าเป็นลูกหมากปีกนกทั้ง ตัวบนตัวล่างมันจะหมุนตามพวงมาลัยนะครับ มันจะทำงานตามพวงมาลัยนะฮะ แล้วก็คันชักก็ หมุนน้อยนะครับคันชักคันชักนี่จะหมุนน้อยนะครับ ยิ่งลูกหมากแหลกนี่ไม่หมุนนะครับ ลูกหมากแหลกจะมีอาการโยกนะฮะ แต่ลูกหมากปีกนกบนล่างนี่จะหมุนตามพวงมาลัยนะครับ ตามล้อเลยนะครับ นี่คือลักษณะของการทำงานของลูกหมากปีกนกล่างนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับเรียบร้อย ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณที่ใช้บริการณัฐยนตกิจอุดรธานีนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ